That little mouse, 'cause I'm an albatross. I'm an albatross.
ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ คลิปนี้เนี่ยก็อยู่กับเกม Pokemon Unite นั่นเองนะ ซึ่งบอกเลยว่าคลิปนี้เนี่ยผมจะมาเล่น Zeraora นั่นเองนะ ซึ่งเป็นตัวที่ต้องชนะ 32 ครั้งนะครับ ถึงจะได้มา นั่นเองนะ ก็บอกเลยว่า รอดูได้เลยนะครับว่าผมจะเล่นดีหรือเปล่านะ หรือว่าไม่ดียังไงนะครับ โอเค ไป โอเค มาละ ผมมาแล้วครับ นี่ ผมป่าดีไหมเนี่ย มีคนป่าปะวะ มีผมป่า ผมป่าก็ได้ ปับปับปับ ปึ้ง ปึ้ง ผมจะอัพมาเป็น skill 2ก่อนนะ เดี๋ยวพิคาจูยังไงครับ ยังไงครับเนี่ย เอ้า เอ้า เอาอยากป่าแล้ว เอาป่าไปดิ โอเค ได้ ผมไม่ซีเรียสอยู่แล้ว เดี๋ยวผมไปบนแล้วกัน ไม่กดสตีนนะปิกาจูตัวเนี้ย ไม่เอา buff ผมไปแล้วก็มาอะไรไม่รู้ เกือบตายว่าผมอะ skill หมดนะ มาขอสู้สุดแล้วกัน โอเค จัดเลย ปั๊บ ปังปังปัง โอ้ ผมโดนขัด เกือบตายว่ะ เอาดิ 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 เรียบ ไม่ตาย ของกลับบ้านดีกว่า skill 2เนี่ยสามารถขัดศัตรูได้ด้วยนะ ค่อนข้างที่จะมีประโยชน์ นี่ มาแล้ว ผมจะเป็นอันที่2แล้วกันนะครับ เอาสโลโบก่อนเลยดีกว่า ปึ๊บ จังหวะนี้ ปึ้ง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  อื้อหือ ตามไม่สุดนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เจ้าตัวนี้มันยังไงเนี่ย มันมาแล้ว เพื่อนถอยถอยถอย ล่วงไปครับ flicker ไป จากนั้นก็ปับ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  ปึ้ง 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 โอ้โห คอมโบ อะไร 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 จะไปไหน มีคนมาอีก ผมไปด้านบนนะอ้อมมันเปิด แล้วก็จัดการหน่อยดีกว่า เอาผมจะอัพมาเป็น2แล้วกัน กด skill แล้วก็กดตี กด skill แล้วก็กดตีนะท่าแรกอะ ปึ้ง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 ท่า2คือไล่ skill ให้โดนนะ แล้วก็มันจะ ทำให้เรา ตีรัวๆโอเค ด้านล่างปะทะกันอีกแล้ว ขยันตีกันบ่อยนะ <laughs> พวกเนี้ย โอเค เดี๋ยวผมมาแล้ว ปึ้ง เฮ้ยเฮ้ยผมโดนแล้วเนี่ย โอ้โห ปึ้ง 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 เรียบร้อย ปึ้ง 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 เรียบร้อยครับ ได้ทำให้ตายแล้ว ปึ้ง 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 หมดครับ โอ้โหรัวมาก เรียบร้อย แตก2ครับ ตุ้ม โอเค ผมมาแล้วเพื่อน ตัวหลังดีกว่า อยู่ไหนวะ ปุ้ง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  สวย มีคนมา เรียบร้อยครับ 2 skill พอ โคตรโหด โอ้โอ้โอ้ จังหวะนี้ผมโดนว่ะ เกือบตาย โอ้โห โดนว่ะ โอ้โห ฝ่ายตรงข้ามแม่งยังโหดเลย แต่ฝ่ายเราก็ยังคุมเกมได้อยู่นะ ขอให้ได้ที สวย ได้ไปแล้ว เอายังไปบวกอีก ตายนั่นน่ะ ตาย คิดไว้แล้วอะ อะไร ไม่ให้ครับ เรียบร้อย โคตรแรง จบเกมครับ ชนะหรือเปล่า โอ้โห แต้มนำอยู่ 320 ต่อ 228 ก็ถือว่าชนะนะ ผมล่อไปกี่ตัวมาเนี่ย โอ้โห ล่อไป10ตัวครับ แถมได้ MVP ด้วย โคตรโหดตัวเนี้ย เปิดก่อน โอ้ย ได้ถุงเท้า <laughs> โอ้ยดอ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็แค่นี้ดีกว่านะ บอกเลยว่า zeraora เนี่ยโคตรเก่งนะ บอกเลยว่า skill 2ในช่วงเริ่มแรกของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะแรงมากเลยนะ แล้วก็ skill ค่อนข้างที่จะป่วนนะ ผมเคยลองเล่นอันแรก อัพเป็น skill แรก skill แรกทั้งหมดแล้วก็แรงไม่แพ้กันเลยนะ แต่ถ้าเอาความมันเนี่ยต้อง skill อัพอันที่2ทั้งหมดนะ มันจะได้โชว์ skill ของเราด้วยนั่นเองนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็แค่นี้ดีกว่านะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ปิดคลิป